ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนซื่นนะครับเนาะ เอามื้อนี้มาเบิ่งแม่ครูเพิ่นสิมีเรื่องเล่าพูดคุยกับ FC นะครับเด้อ นะครับเนาะ มีหยังแหน่ไปรับชมบรรยากาศนำกันนะครับเนาะ เป็นยามแลงยามค่ำของวันที่ 20 นะครับเด้อ แล้วก็ไปฟังปู่ตา เพิ่นสิปล่อยตัวใดแท้ เพิ่นสิมาตัวใดแท้ เพิ่นสิให้พ่อแม่พี่น้อง FC ตัวใดแท้นะครับเนาะ ไปวิเคราะห์นำกัน ไปรับชมรับฟังนำกันครับ
เรื่องบุญศีลทานเฮาเท่านั้น พ่อก็ช่วยพยุงไป ว่าให้ตาย ผู้ดวงว่าดีก็ให้ดีขึ้นมาจักหน่อยนะลูกเนาะ
ครับ
ผู้ดวงดีก็เถิบขึ้นไปอีก ทั้งเวลาก็สิได้ค่อยเป็นค่อยไป บ้านเมืองก็เดือดร้อนอีพ่อเอ้ย น้ำก็ท่วม ทำมาหากินเฮ็ดสิเฮ็ดจังได๋ ก็มีแต่ว่อนไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นล่ะ แล้วสิไปขอผู้ใดไปถามเพิ่งพาบารมี เออ พ่อก็เห็นลูก ทั่วโลกนั่นล่ะ ผู้ใดก็เดือดร้อนบ่ บ่มีแต่เฮาน่ะ มีแต่ผู้เดือดร้อน มีแต่ผู้ยากยาก อีนางสมพรก็ได้ตึกปลาซิวขาย ขายหมกละ 15 บาทคือเก่า เอ้ย น้ำท่วมปานนี้ก็ขายแพง บ่แพงจังได๋ ทานก็บ่มีว่าซั่น น้ำท่วมหมด จักสิเฮ็ดจังได๋ เอาค่อยเป็นค่อยไปนะลูกเนาะ เอา 15 บาทนั่นล่ะ อีนางสมพร 15 บาท ข้าว 8 บาทคือเก่าแล้ว ให้เอาคือเก่านั่นล่ะ
ครับ
บ่เป็นหยังดอก บ่ตายดอก บ่ปล่อยให้ตายดอก ค่อยเป็นค่อยไป ว่าผมคักแน่อยู่เลย ผู้ใดก็ได้ แม้แต่ผู้ทุกข์ผู้ยากนะ เดือดร้อนไปหมดพ่อเอ้ย เดือดร้อนไปหมด คู่มื้อจักมันทุกข์มันยากหลายว่าซั่น เป็นหนี้แล้วบ่แล้ว ฟ้าดินยังลงโทษอีกว่าซั่น จักมันอีหยังเลย มื้อหนึ่งก็น้ำท่วม มื้อหนึ่งก็ฝนตก การเงินการงานก็เลยบ่ได้เฮ็ด จักสิเฮ็ดจังได๋ อาศัยแต่อีพ่อนั่นล่ะว่าซั่น มาว่อนไหว้ก็นี่ วันที่ 1 จักมาก็ฮอด อดเอา ตามคิว คิวที่ 9 ที่ 8 คิวที่98ใกล้จะฮอดแล้วเด้อ ใกล้ที่ฮอดเขามาทุกขณะทุกขณะทุกขณะเลย ใกล้แล้วเด้อลูกเด้อ เตือนเจ้ามาใกล้แล้วล่ะ ออกพรรษาได้พระเจ้า เดี๋ยวก็ดีขึ้นเดี๋ยวก็ดีขึ้นเดี๋ยวก็ดีขึ้น ไอ้หยังเพิ่นกับปลดปล่อยไปเมื่อตะละ พระสงฆ์องค์ข้าเจ้า ไปใช้มาใช้ ก็สิได้ออกพรรษาว่า ว่าหันจำหรือวัดไปใช้ว่าไรว่าไร ไปนอนข้างคืนกับว่าไร ไปใช้กับว่าไร ต้องยกกับที่ปฏิบัติยกกับที่
หมอลำมาก
บาดนี้เพิ่นก็สิบ่ เลขก็สิปล่อยให้ถือว่า ปล่อยให้มันถือได้พอ อย่าว่าถือๆหลายเอาพ่อกับปล่อยคู่มือนี่ล่ะ เลขตั้งว่า100ตัวพ่อปล่อยตั้งว่า150ยังปล่อยเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลง ยังคือเก่า พ่อ ไปมันพอสิเข้าไปแล้ว เรื่องไหนพอสิเข้า ตราบใดลูกหลานยังขออยู่ตราบใดลูกหลานยังบ่ห่างบ่มีพอกับสิปล่อยเท่ากับ ให้ลูกให้หลานได้มีอยู่ไม่กินไม่ใช่ แล้วก็ช่วยทางพุทธศาสนาไปนำนะลูกเด้อบ้านเมืองเฮาจังสิบ่หลงบ่จมตก หอยแคทกันไปพอบ่ได้ว่าดอก กินข้าวแล้วแต่ใจอันนี้บ่ได้บังคับให้ บ่บังคับให้ให้มากินมาทานนะลูกเด้อ เกิดที่คิดที่ใจเฮาประเทศจักร
เป็นหยัง
บ่มีอีหยังหลายดอกเมืองนี่บ่มีหยังหลายดอก บ่ได้ตีดอกเค้กพอตีเป็นหยังเค้กว่าซั่น
สนใจครับ
อยากถามพอ ที่ใช้อาหารมื้ออื่นมื้อหน้าว่าซั่น เค้กมันราคาจักบาทว่าซั่น ถือว่าได้ความน้ำไปว่า ไปซื้อเค้กก็ได้ เพราะว่ามื้ออื่นเป็นวันเกิดได้ว่าซั่น เค้กนั่นแหละเค้กนั่นแหละมันจักบาทเค้กนั่นแหละ
เค้กมื้ออื่น21ปู่
วันที่21เค้กจักบาทพ่อให้ไปซื้อจักบาทเค้ก ให้ไปซื้อ39 บาท
39 บาท
เขาขายว่าแพงเลยล่ะ39 บาทเค้กก็ได้ เค้ก39 บาทเด้อ ได้หรือเปล่าแบ่งกันกิน กินว่าเมื่อกับเค้ก ว่าไม่ขีดตรงเนาะเอาไปป้ายกัน ป้ายหน้าผากกันก็ไม่ก็ว่าเอา เพราะว่ามันอีหยังเขาไม่ว่าเค้ก เพราะว่าเค้กมันแปลว่าหยังเค้ก เค้กเขาแปลว่าวันเกิดพ่อ เขาเอามาฉลองกัน มันเป็นขนมอยู่ทั้งนั้น มันเป็นครีมพ่อ พ่อก็ได้ว่าท่าหนา ครีม ว่าครีมท่าหนาเขาว่า เออ ครีมเค้กเขาว่า กินได้แต่พ่อว่าท่าน เอา กะลองมึง ผู้ใดเกิดกะลองกินลองมึง ว่ามันสิแซ่บบ่เค้ก ราคา 39 บาทแล้วลูกเอ้า เค้กราคา 39 บาท ผู้ใดบ่ทันกินก็ลองเบิ่ง ผู้ใดบ่ทันเกิดก็เกิดลองเบิ่งเอาหมด ห้ามมันได้เค้ก ว่าคักมาแน่ พ่อเกิดแต่โดนแล้วพ่อว่าซั่น เกิดแต่โดนก็อยากได้เค้กคือกัน เออ เกิดแต่โดนก็อยากได้เค้ก อยากได้ก็พากันไปซื้อตามหมออื่น เขาไม่ขายอยู่ได้
ครับ
อันละ 39 บาท 39 บาท
เขาขายตอนเที่ยงหรือตอนแลงล่ะพ่อ
เค้กนั่นว่ะ
ครับ
ขายตลอดเวลา
ขายตลอดเวลา
เออ มื้ออื่น ถามว่าเขาลดราคานี่ล่ะ มื้ออื่น เขาลดราคา 39 บาท ปกติบ่ได้ รู้จักว่าถวาย
ครับ
เออ คันอยากได้ก็เกิดถ้ามื้ออื่น คักแน่ คือให้ถวายได้แล้ว ถวายก็อยากเกิดคือกัน 39 ว่า
แม่นล่ะพ่อ
กะลองไปซื้อลองเบิ่ง เอารถคันไหนไปพ่อ เอารถคันไหนไปซื้อเค้ก อาจารย์ว่า เอารถถวายไปว่าได้
ปู่ มื้อนี้ไปต่างประเทศบ่ปู่
ไปต่างประเทศ ไปมาแล้ว ต่างประเทศเหรอ ต่างประเทศข้ามข้ามนั่น
ครับ
ป้าที่เท่ามาสิไปกับท่านมาล่ะ ว่าสิท่านมาล่ะ
บ่ทันแล้วพ่อ ค่ำ
ค่อยกลับปู่
สิกลับมาอื่นบ่ ป้าที่เท่า
เอารถคันใดไปกับปู่
เอา ไปซื้อเค้กนะ
ไปซื้อเค้กปู่
เออ เอารถคันไหนไปว่าไอ้
จ้ะ
เดี๋ยวพอพิจารณาของมหาเฮงก็ไม่ทัน ของชาวไทยนอกกับว่าพัด เอาไว้บอกเสียงเอกไป ไป บอกเสียงบอก
โอ้ เสียงบอก
บอกได้งูด่านั่นน่ะ
โอ้
นั่นน่ะ เอาคันนั้นไป ท่องไปเร็วนี่ล่ะ
อั
นเขาอยู่แล้วก็ไปโลด ได้เยอะอะ
ไปกับเค้กนี่เนาะปู่
เออ ไปซื้อเค้ก แต่ว่าดังถือว่าดังนะ ถือว่าหอม ได้เค้กเขามาได้
ช็อกโกแลตนะปู่
ด้วยดังมาตั้งทางไป เอาคันนี้แหละ มันว่าหนักหรอกเค้ก
เค้ก 39 บาท
เออ เค้ก 39 บาท เอารถบักเสียงเอกมาละไป บักทิ้งหมอกนั่นน่ะ เออ บักเสียงเปียกรถ ผู้ใดอยู่ปื้อหลายนะ นู่ให้เขาขี่ คุณจักดูได้แต่ว่าหัน
ยิ้มแล้วรวยอยู่นี่บ่
ว้าจะมาเฮ็ดจังไดมือแล้วกันยิ่งแขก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 นู่รถให้เขา ถ้าเราว่ามันถือว่าขี่ถือว่าหนู ตั้งใจขาถือรอหนูซะเถอะ เอาเพื่อนเรื่องกันหนูเพื่อนเรื่องกันขี่ทั้งรอ ว่าคันว่าไงประหยัดน้ำมัน ไม่ได้เติมน้ำมันโน่นนั้นน่ะ ออกรถไปออกรถไปมาจังทีแล้ว
อืม
คักตึงแล้ว ต่างประเทศเมื่อนี้วะ
จ้า
ฮะ
นี่
จ้า
มาสิท่านวะ
ท่านเลยค่ะปู
อ๋อ มาสิไปกลับ ต่างประเทศน้ำคำคำเลิกเลิกกันพอ กลับว่าอะไรกลับว่าต้องกลับว่าไง เอาไปแล้วไปเลยว่ะ
จ้า
เขายังว่าเก้าทิศ
โอเค
90
เขายังบอกเรานั่นแหละ
7570
อ่า
12กับ21บ่ปู
อีหยังอีก
กับหนึ่ง
570นั่นแหละวัน
เออ 570
กับวันทู
วันทู
วันทู่เพราะเขาบอกได้หลงแล้วเนอะวันทู่เขาบอกแล้วดิ
มันพูดออกแล้ว
วันทูออกแล้วเหรอ
อืม
เหรอ
อืม
วันทูออกแล้วว่าสัตว์ปู
เอาเพราะเขาบอกได้หลง
โอ้ปากกาตะโดนจ่าปู
เพราะได้หัวตาบอกนะ
โอ้
แต่มื้อเช้าปู
โอ้ตั้งมือเสาเนาะปู
วันทู่ไม่ใช่วันคู่เพราะเขายังว่า
จ้าปู โอ้วันทูนะเจ๊วัน
ออกแล้วเมื่อกี้
อืมป่าที่โซ่
พอ
ก็เป็นตาเสียบแต่นักเค้กบานนี่ปู
พอ พอใครมดแดงเราไหม เฝ้าดูเลยเนาะ ใครมดแดงเราคือหอดบ่ บ่หอดเก้าทิพหอดเนาะ
อืม
ไข่มดแดง
เก้าทิพหอด เฉพาะวันนี้เฉพาะวันนี้
เฉพาะวันนี้
เฉพาะวันนี้
มื้อนี้
ตอนแรกเนาะครับเนาะ
มันบ่แรงแบบมันดึก
<laughs> รอบดึก
รอบดึก
มันกายแรง
รอบดึกเฉพาะวันนี้
ครับ
มันกายแรงเลย ก็ยังว่ามันสิกลับบ่ทันก็ยังว่า
จ้า
มันสิกลับบ่ทัน
จะไปจองตั๋ววันทู
เอา ไปจองไว้แล้วอีนางกองกอย
จ้า
จองไว้ มืออื่นจังกลับ เออไปขาเดียวทักก่อน
จ้า
รู้จักว่า
จ้า
ให้ไปขาเดียวทักก่อน ทางรับเค้กจำได้ปะ
ครับ
ครับ
เค้ก
จ้าปูเค้กมื้ออื่นปู
มืออื่น เค้กมืออื่น39 บาทเอารถมาเขียนเองมาเราไปแก้
อืม จ้าปู
เออให้มันชมน้ำหนักผู้อยู่รถ
รถไปเสียเอก
อืม
ครับ
ขั้นว่าอยาก
เป็นรสช็อกโกแลตปูรสช็อกโกแลต
ขั้นว่าอยากเปลี่ยนน้ำมันกับที่เรา
ไปร้านค้าเจ้าของร้านก็ยังว่าให้ปู่
เขาถืออยู่ให้ว่าล่ะ เขาถือว่าหยันตึงบอก เขาคิดว่าเขาถือหยันตึงมา ห้างไปในมันก็เอามาเนาะ มันก็จะขี้เดียดแค่รถก็ได้
เพิ่นว่ารถนำโชคนี่แหละปู่เพิ่นว่า
มันโชคทุกเราแล้วผู้ขี้ผู้อยู่เราแล้วมันช่วย วัวขี่มันกระโชกตัวนั้นมันทำบาย ไอ้พวกหนูมันเป็นทุกข์นี่ มันใช้กรรมใช้เวรเขา โชคโชคว่าฉันโชคนั่นเหรอแต่ของขี่เนาะ
เจ้าภาพเจ้าภาพค่ะ
มัน
เพิ่
เจ้าภาพ
กระโชกฉันตัว
นย่ามันคีนกลางขาว่าซั่น
ว่ากลางกับที่ได้หรือบ่
มันห่อนนะปู
ว่าที่ไม่ว่าต้องเอา กระรอกว่างแต่ควัดทุบออกมาไปที่ทอยมัน
นะครับเนาะ แนวทางต่างประเทศ
อ๋อ เห็นไปทั่วที่เขาเด็กแล้วมันลดอีหยัง
มือแรกนะครับเด้อรอบค่ำนะครับเด้อ90 ครับผมเนาะ
เอามาผ่าแพร่มัดกับไม่
เมื่อสำหรับวันที่ 20 นะครับเด้อ
จักมันเอาเชือกเอาหยังมามัดไว้
90ครับรอบค่ำครับผม
ขี้หนักขี้ชาติมันกับพักกันขี้ อยากขี้แล้วก็ขี้ไว้ชื่อเค้กลง
นะครับเนาะ
<laughs>
ให้มันแรงมัดทัวบอกมันว่า
ครับ
ครับ
เอา
อย่าลืมครับ
มานาบักผ้าของมึงสิให้
แนวทางต่างประเทศรอบค่ำนะครับเด้อ
บูชาจักหาได้เถอะ
90นะครับ
บูชาจักหาแล้วเถอะพ่อ
ชาน้ำมะพร้าวนะปู
ปูซ่าน้ำเก่าติปู
บูชาจักหาไว้ว่า
จะหาเนี่ยนะ
น้ำบักผ้ากับบูชาจักหาไว้
อ้าว
เอา มันไม่ปิงมาพาหรอก เอาแทบดู หวานดู เกือบหอมมาหอม
อืม
แต่บางน้ำหอมไหมปลามันใช้น้ำหอม บางใจใช้บักพร้าวน้ำหอม
อืม
อันนี้บักพร้าวน้ำหอมพอ บักพร้าวกับบักพร้าวน้ำหอมคือกันนั่นแหละเอ้า เขียวดีนะบอกว่า มันเขียวดีแท้
เขียวงามเลย
ต้นกระราพึกว่าเขียวมาก
ครับ
สวยงามอารามตา เมื่ออื่นว่าท่านไอ้ร่างหว่าว่าที่เฮ็ดไปวัดได้พอค่ะ เอาดีคือกันนะบุญ ให้พี่บุญบารมีทุกผู้ทุกคนนั่นแหละ ให้ได้โชคได้ลาภได้โชคได้หวานทุกคนพอฟอนบ่พอมาอื่น พอ
อืมก่อนมาแบบปู
พอสิฟอนบ่ อยากฟอนเนาะ เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนพอเมื่ออื่นที่บอกว่าภาษา เขียนใช้นั่นก็ได้เขียนใช้ถูกก็ได้
อืม
ที่มาขาวว่าให้เห็น ให้เขียนเอง
ปูตาจะเขียนเองหมดค่ะ
พระมา ปูตาที่เขียนเองเมื่ออื้อพอที่เขียนเอง
โอ้ เอื่น ปูตาเขียน
ครับ
เมื่ออื้อพอที่เขียนเตรียมไว้แล้ว
ครับ
อืม
พ่อจะเขียนเองเขียนกับมือเอาตาเลย
อืม
ใครบอกว่าให้พ่อ
อืม
ว่าไม่ได้เล่นนะ
ครับ
ตื่นมาตื่นมาปูตาจะทำเองวันนี้ ปูตาจะทำเองนักเลงพอวันนี้
อืม
เขียนเลขสามตัว ง่ามมั่งกังมั่งกังมั่งกังพ่อที่เขียนตัวไหนออกก่อนพ่อ พ่อที่เขียนตัวไหนออกก่อน
อืม
เก้าออกก่อนถามว่า
เก้าออกก่อนนะปู่
มื้ออื่นติปู่
รับรองมีเก้า
อืม
รับรองมีเก้ามาอือรับรองมีเก้า
อืม
พอถึงไปเขียนใช้ถูกถามว่าว่าถึงแมนวะ
เก้าแล้ว
ถามว่าไม่เก้าแสดงว่า ว่ามันปูตาเขียน
อืม
ถามว่ารักว่าเทียพ่อ
ครับ
รับรองมีเก้ารับรองมีเก้า เออเอาจังท่านละ
ครับ
พ่อเอาไปอิ่มไป
ครับ
คัดอิ่มแล้วก็ เอาละ
ครับผม
เอาละ พรุ่งนี้ฟังใหม่
ครับ
พ่อ จะเทศดูหลายว่าท่าน พ่อเทศก็ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่
ครับ
พ่อไปนั่งคือเก่าอะไรอีนั่งลาไปใช้ไปนั่งฮอดดอนปูตาแล้วว่าท่าน ไปพอคารวะคารวะจังไงนั่งอยู่น้ำกัน แต่ว่าไปก็ ไปน้ำกันกับอื่นกัน หาบางเถื่อว่าคงจัก ผ่านไป ผ่านไปดอนพ่อมาโฉกมาเฉามาเหงามาหงอนไปอีพ่อ เมื่อใดอีพ่อที่พาลูกหลานไปเมื่อวันว่าฉันว่า จังไว้ถึงเวลา เฉาจังไรมวนกะดอ พ่อว่าได้เฉานี่ล่ะพ่อมวนอยู่ดิ เกี่ยวกับสถานที่พ่อว่าฉัน เดี๋ยวพ่อจะพิจารณาเอง ยังไม่ถึงเวลาก็ลูกเรา
ครับ
ครับ
เอาไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หวานเธอผู้ทุกคนลูก ทำเราไว้ว่าแล้วลูกเราหาไม่ดีใจเอา
สาธุสาธุสาธุ
เอานะครับเนาะตามนั้นนะครับเด้อพิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ